เชิญจ้า องุ่นแม่มดองุ่นไซมัสหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบเชิญครับ วันนี้กินผลไม้หวานหวานเชิญครับพี่เชิญเลยครับ ผลไม้หวานหวานเชิญเลยครับอยู่กันด้านนี้พี่ สดสดใหม่ๆเลยครับ จากหวานเจี๊ยบหวานจ่อยพี่
ด่วนพิเศษทักษิณ สามสิบเจ็ดทับสี่สิบห้า นะครับ กรุงเทพ สุไหงโกลก บาดังเบซา
หวานหวาน
ผ่านสะพานวัด
แรงแกงลงมาใหม่แล้วจ้า
หนองกบครับ มีเสียงโฆษณาจากตลาดนัดเข้ามาด้วยนะฮะ
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบองุ่นองุ่น สองโลร้อยฝากลูกฝากหลาน เชิญครับ ฝากลูกฝากหลาน